ฉันแค่พริบตาแล้วหาโรบินแล้วโรบินก็หายตัวไปแล้วเชี่ยเมื่อกี้สวรรค์มาโปรดเลยอะฉันถูกทิ้งในห้องเหี่ยวฉันแค่ฝันเปียกอ๋อฝันเปียก มึงงีกับโรบินเลยเหรอแต่ครั้งก่อนนั้นบอกเลยว่าโคตรฟินเลยเราคงต้องทำภารกิจกันต่อนะคือเพิ่มความไว้วางใจกับโรบินแล้วก็ความรักแล้วก็ความปรารถนาเดี๋ยวเราลองไปหาโรบินหน่อยแล้วกันนะเราคุยกับโรบินเฮ้ยเราคุยได้แล้วระดับความหนึ่งได้แล้วเราคุยเรื่องบิสบอล คุณเข้าไปหาโรบินซึ่งดูเหมือนว่าจะกำลังดูบิสบอลเฮ้ยโรบินคุณเคยเห็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับบิสบอลบนทวิตไม่ฉันเลิกใช้ทวิตเตอร์ไปแล้วนะเมื่อมหาเศรษฐีคนนั้นซื้อมันแล้วก็เปลี่ยนเป็น t.com โอ้คุณกำลังพลาดพวกเขากำลังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับซีรีส์ครบรอบ30 ปีในเดือนหน้า มากเลยนะฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นพวกเขาในร้านค้าฟังดูได้ตื่นเต้นมากเลยฉันตื่นเต้นมากๆฉันหวังว่าพวกเขาจะนำตัวละครเก่าๆกลับมาบ้าง ผมรอหมายเลข8เฟี้ยวๆนะฮะถ้างั้นผมว่าผมอาจจะไปทำเฟซก่อนนะ ขอให้ดูชื่นใจหน่อยโรบินนะขอร้องเลยทำงานเหนื่อยๆขอหน่อยละกันนะ ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ดูต่อเลยอู้ โรบินกำลังทำอะไรน่ะเราต้องอยู่กับโรบินสิเฮ้ยโรบินซื้อของยามว่างดึกมาเหรออ๋อเขาดูตกใจและเหงื่อออกมากหล่อนมีพิรุธนะว้าวคุณโอเคไหมคุณเหงื่อออกมากเลยอ๋อใช่ใช่ฉันสบายดีคุณแน่ใจเหรอฉันก็แค่ แฟนของฉันอยู่ทำงาน มีแฟน นานี่ ใช่แล้วแฟนเก่าโง่ๆของฉันอยู่ทำงานในห้องฉันและฉันก็แค่หยิบเครื่องดื่มมาคลายร้อนโอเคคุณต้องการให้ฉันซ่อมมันไหมฉันสามารถนำกล่องเครื่องมือมาซ่อมให้คุณได้โอ้ไม่เป็นไรขอบใจเขาหยิบเครื่องดื่มแล้วเดินจากไปฉันสงสัยจริงๆว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ ไปหาโรบินกันดีกว่านะเราไปคุยเสน่หาเพิ่มเลยชมการแสดงโรบินโรบินอยากดูรายการอะไรล่ะใช่แล้วคุณต้องการดูอะไรฉันกำลังคิดถึงซีรีส์เรื่องตลกเรื่องใหม่ในฟรีเบคฟังดูน่าสนุกมากเลยฟังดูดีจริงๆนะฉันคิดว่าฉันต้องดูอีกครั้งหนึ่งเราเปิดทีวีแล้วดูรายการอุ้ยตลกมากเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่เคยสิ่งนี้มาก่อนฉันรู้ใช่ไหมล่ะมันดีมากเราดูรายการแล้วเหมือนว่าเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น อุ๊ยทำอาหารให้โรบินหน่อยแล้วกันนะเอาไปตุยตุยตุยเลย ฉันตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อฟังเสียงครวญครางอีกแล้วมันเหมือนกับคืนนั้นเลย คุณต้องการตรวจสอบไหมแน่นอนสิเพื่ออาจจะช่วยอะไรได้ฉันไปตรวจสอบมันฉันจบลงที่นอกห้องของโรบินเสียงออกมาจากห้องเขาประตูของเขาเปิดเล็กน้อยแต่ฉันได้ยินเสียงครวญครางอยู่ข้างในโรบิน ฉันค่อยๆดันเปิดประตูออกไปแล้วมองเข้าไปข้างในโอ้โห ให้ตายเถอะเขาขี่นีโออาร์สตอมบนเตียงผมว่าผมขอไปทำ quest ก่อนจะได้เร็วๆไป เฮ้ย โอเคผ่านแล้วผ่าน quest แล้วทำงานของคุณ พระเจ้าอากาศข้างนอกนั้นสวยมากเลย โอ้ย สว่างฤดูร้อนก็จบแล้ว ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำมันก็มีแค่งาน งาน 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 งานบางทีฉันควรจะพักผ่อนแล้วก็เพลิดเพลินไปกับแสงแดดก่อนที่ฤดูนั้นจะหมด บางทีเราจะไปสนุกที่ชายหาดดีกว่านะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำอะไรดี ฉันไปที่หน้าห้องเล่นแล้วก็จับโรบินออกจากห้องเขา มึงลากออกมาเลยเหรอสวัสดีตอนเช้า เฮ้ยโรบิน วันนี้อากาศดีเนาะ ว้าว วันนี้แดดแรงมาก ใช่ มันใกล้สิ้นสุดฤดูร้อนละ ฉันกำลังคิดจะไปทะเลนะไปคนเดียวมันไม่สนุกหรอก ถ้าคุณว่างอะเราไปเที่ยวด้วยกันไหม จริงเหรอ คุณอยากไปเที่ยวกับฉันเหรอ แน่นอนสิ ฉันคิดว่าการออกไปเที่ยวกับคุณน่ะ มันดีมากๆ ถ้าคุณอยากไปกับฉันจริง ฉันยินดีที่จะไปด้วยนะ ยอดเยี่ยม เราเริ่มจัดเสื้อผ้ากันเถอะ คุณมีชุดว่ายน้ำไหม เออโรบินใส่ชุดอะไรวะถ้าไม่มีอะไรที่เหมาะกับสภาพอากาศเลยนะสภาพอากาศในนิวยอร์กมันหนาวและฝนตกอยู่เสมอ ดังนั้นฉันจึงไม่ออกไปซื้อเสื้อผ้าชายหาดให้กับตัวเอง ฉันอาจมีกางเกงว่ายน้ำเพิ่มอีกคู่หนึ่งถ้าคุณต้องการ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แถวนั้นอาจมีร้านขายของแบบนั้นอยู่ใช่ไหม ใช่ฉันคิดอย่างนั้น ฉันเดาว่าเราสามารถไปถึงร้านค้าก่อนถึงชายหาดได้มันดูเหมือนเป็นแผนที่ดีนะ ฉันตื่นเต้นมาก มันต้องเป็นเรื่องที่สนุกแน่นอน ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะไปเดทเลยอะนะ ฉันจะพาเราไปที่ชายหาด คุณอาบน้ำให้สดชื่นแล้วก็จัดกระเป๋ากันเถอะ และอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยล่ะ แน่นอน ฉันไปที่ห้องเพื่อเก็บของ ฉันดีใจมากที่โรบินยอมไปทะเลกับฉัน เขามักขี้อายเก็บตัวเสมอ ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะไปกับฉัน แม้ว่าฉันจะรู้สึกว่าเราใกล้ชิดมากในช่วงนี้ และรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังเปิดใจให้กับฉัน เขาเป็นคนที่อ่อนหวานและเอาใจใส่มาก จนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะไปกับฉัน การมีเพื่อนร่วมห้องที่เข้ากันได้ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ฉันสงสัยว่าเขาจะชอบฉันไหม ไม่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้น เราเป็นแค่เพื่อนกัน เขาอาจจะแค่อยากออกไปเที่ยวในฐานะเพื่อนก็ได้ ใช่แล้ว มันเป็นอย่างนั้น อู้ What the hell โรบิน ฉันคิดว่าคุณไม่มีชุดไปทะเลนะ
แน่นอน นั่นเป็นเรื่องโกหก
ฉันใส่ชุดนี้เพื่อระบายบางส่วน มึงก็บางส่วนก็เชี่ยละทำไมคุณต้อง โอ้ฉันเห็น ใช่ ฉันรู้สึกเขินอายกับมันนะ แต่ฉันไม่อยากจะเสียเงินไปกับซื้ออันใหม่นะฉันจะใส่แค่วันนี้เท่านั้นแหละ มันน่ารักจริง ๆ มันเหมาะสมกับคุณมาก ไอ้นี่มันใช้ได้ดีหว่า ขอบคุณนะ คุณพร้อมไหม ใช่ ฉันคิดอย่างนั้น ฉันเตรียมครีมกันแดดขนมแล้วก็ผ้าเช็ดตัวไปแล้ว Let's go มาถึงชายหาดพระอาทิตย์สดใส อากาศอบอุ่น และก็ลมทะเลสดชื่น ที่นี่สวยมาก ใช่ ฉันไม่ได้ไปชายหาดนานแล้วนะถ้าอย่างนั้นเรามาใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกันเถอะ มาจัดของของเราตรงนี้กันเถอะ เป็นความคิดที่ดีเลย เป็นจุดที่สมบูรณ์แบบ หาที่บนชายหาดแล้วก็นั่งเล่นกัน โรบิน ใช่ ดูเหมือนว่าเราจะไม่ใช่คนเดียวที่มีความคิดจะไปทะเลวันนี้ แม่งเอ้ยว่าแต่คุณอยากทำอะไรก่อนล่ะโรบิน ไม่รู้สิ คนปกติทั่วไปทำอะไรที่ชายหาด เรามาเล่นน้ำกันไหม สร้างปราสาททรายแล้วก็เดินเล่นกันฟังดูน่าสนุกเลยนะโรบิน แต่ฉันก็ไม่รังเกียจนะที่จะนอนอาบแดดอะนอนชิลๆน่าฟังดูผ่อนคลายดีนะ มาทำกันเถอะ ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ได้ละในนิวยอร์กมีฝนตกตลอดเวลานี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเป็นการดีที่หลีกเลี่ยงจากทุกสิ่งในบางครั้งและผ่อนคลายผิวของโรบินดูเปล่งประกายเมื่อโดนแสงแดดทำให้เขาดูกระจ่างใสมากกว่าปกติชุดว่ายน้ำสีดำของเขานั้นดูเซ็กซี่ใช่แล้วมันดูดีมากอย่างไรก็ตามคุณคิดอะไรอยู่ทั้งวันอ่ะหรือฉันไม่อยากไปว่ายน้ำอะไรทั้งนั้นอ่ะบางทีเราอาจจะเดินเล่นหรืออะไรสักอย่างรู้ไหมให้พูดคุยปกติมันก็เพลิดเพลินแล้วน่ะมันดูเหมือนเป็นแผนที่ดีเลยนะไปลองไปตรวจสอบดูไหมก่อนเอาเดินทางคุณช่วยทาครีมให้ฉันหน่อยได้ไหม แน่นอนสิฉันไม่สามารถเอื้อมมือถึงหลังได้แล้วก็ไม่อยากโดนแดดเผาน่ะ กูไม่ใช่เลย ผมขออนุญาตทาครีมแดดก่อนนะ โอ้ robin อยากให้ทาตรงไหนน่ะบอกได้เลยนะปล่อยตัวให้สบายใจ เราไปเดินเล่นชายหาดกันเถอะ ดูเหมือนโรบินจะสนุกมากเลยนะแล้วเขายิ้มและหัวเราะตลอดเวลาไม่มีทางคุณจะทะเลาะกับเพื่อนเรื่องเฟรนช์ฟรายหรอใช่แล้ววิทยาลัยมันบ้ามากว่าฉันไม่เคยมีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อนเลยฉันเก็บตัวอยู่กับตัวเองเสมอแม้แต่ในนิวยอร์กก็ตามตอนนี้คุณติดอยู่กับฉันนะและฉันจะทำให้คุณมีเวลาในการใช้ชีวิตขอบคุณนะฉันโชคดีจริงๆที่ได้คุณเป็นเพื่อนคุณหมายความว่าอย่างไรคุณเป็นผู้ชายที่ดีนะคุณไม่ได้เร่งเร้าหรือน่าขนลุกและคุณอยากไปเที่ยวกับฉันจริงๆหายากนะเนี่ย แปลว่าคนที่ผ่านมาไม่เป็นอาหวังนะเนี่ยฉันดีใจที่คุณรู้สึกดีที่ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องน่ะใช่ฉันคิดแบบนั้น ฉันกับโรบินเดินต่อไป แล้วคุณไม่มีแฟนเหรอไม่มีน่ะไม่มีเวลาไปพบปะใครเลยช่วงนี้งานยุ่งมากแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยคุณอ๋อไม่ฉันไม่อินกับสาวๆเหรอใช่แล้วแม้ว่าฉันจะเดาได้ว่าคุณคงจะรู้เรื่องนี้และแฟนล่ะไม่มีอ่ะไม่มีประสบการณ์เหมือนกันเหรอไม่ฉันยัง virgin โดยสมบูรณ์ไม่ใช่ว่าฉันภูมิใจกับมันหรอกนะฉันไม่เคยมีโอกาสหรือสนใจมันเลยฉันแน่ใจว่าคุณจะพบกับใครสักคนฉันไม่รู้เหมือนกันสิคนบางคนไม่ตั้งใจที่จะตามหาผู้คนและฉันก็ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นอะไรนะตอนนี้อะไรทำให้คุณคิดว่าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะหาใครสักคนมองที่ฉันสิฉันเป็นคนขี้อายเงียบมีร่างกายเหมือนผู้หญิงและไม่ใช่พวกเนื้อหอมด้วย ฉันคิดว่าคุณเก่งมากคุณน่ารักและใจดีไม่แปลกแต่คุณน่ารักมากเลยนะ คุณน่ารักและใจดีสิ ฉันเหรอใช่ขอบคุณฉันไม่คุ้นเคยที่มีคนมาพูดแบบนั้นกับฉันและดีใจนะที่ได้ยินฉันแค่คิดว่าฉันไม่ดีพอสำหรับใครแต่บางทีฉันอาจจะคิดผิด จริงๆวันนี้ฉันดีใจมากที่ได้ไปทะเลการได้เห็นสภาพอากาศที่สวยงามเป็นครั้งสุดท้ายก่อนฤดูใบไม้ร่วงนั้นมันคุ้มค่าอย่างยิ่งได้เลยว่าแต่กี่โมงแล้วเนี่ยฉันไม่ต้องการที่จะอยู่ข้างนอกสายเกินไปฉันล้วงกระเป๋าไปหยิบโทรศัพท์และไม่อยู่ตรงนั้นอะไรนะโทรศัพท์ผมหายไปไหนวะมันไม่ได้อยู่กับกางเกงคุณเหรอไม่ใช่ฉันคงทำมันหล่นตั้งแต่ตอนเดินออกมาฉันต้องรีบวิ่งกลับไปหาก่อนคุณอยู่ตรงนี้นะโอเคให้ผมช่วยดูเลยไหมไม่ฉันเดินออกจากโรบินเดินมาแบบแป๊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 บฉันตกใจมากถ้าเกิดหาไม่เจอนี่หายนะฉันหาอยู่ไม่กี่นาทีฉันก็เจอโทรศัพท์มันตั้งอยู่บนสองหินฉันมุ่งหน้าไปหาโรบินโรบินฉันพบแล้ว คุณช่วยทิ้งฉันไว้คนเดียวได้ไหม สวัสดีครับไปว่ายน้ำกับผมหน่อยได้ไหมครับฉันสามารถแสดงให้คุณเห็นว่าช่วงเวลาที่ดีมันเป็นยังไง ฉันสบายดีปล่อยฉันไปเถอะฉันจะอยู่ใครสักคน ไม่เขาไม่อยู่ที่นี่ไปกันเถอะสนุกมากเลยนะเชื่อฉันสิ เขาไปมาจับก้น มึงจับก้นโรบิน เฮ้ยเอามือออกซะสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเธอน่ะจะพูดแบบนั้นกับฉันได้เหรอฉันรู้สึกได้ถึงความโกรธแค้นก่อเกิดในใจฉัน ไอ้สารเลวนี่พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วเฮ้ย ก่อนที่เขาจะรู้ตัวฉันก็เข้าไปใกล้เขาแล้วก็สมัยใส่เขา ไปพูดจากเขาไม่งั้นคุณจะจบด้วยกรามหักเฮ้ยเขาไม่น่ารักเลยด้วยซ้ำฉันบอกเลยว่าเขาตี้สุดๆโอ้โหมึงบูลลี่นี่คุณโอเคไหมโรบินใช่ฉันสบายดีฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะปกป้องฉันเขาตัวสั่นแต่ฉันบอกเลยว่าเขาโล่งใจฉันคิดว่าฉันต้องยืนอยู่ที่นั่นแล้วน่ะโรบินไม่เป็นไรฉันสบายดีฉันแค่สั่นนิดหน่อยฉันยังอยากออกไปเที่ยวคุณแน่ใจเหรอใช่ฉันแน่ใจอย่างน้อยที่สุดเราควรออกจากบริเวณนี้ไปหาที่เงียบๆสังสรรค์กันเถอะตกลง คุณรู้อะไรไหมฉันไม่คุ้นเคยกับคนที่ยืนหยัดเพื่อฉันเลยมันดีมากคุณไม่ควรต้องจัดการกับเรื่องไร้สาระแบบนั้นนะไม่มีใครควรใช่ฉันรู้ฉันแค่ไม่ชอบสร้างปัญหาฉันพยายามที่จะเพิกเฉยต่อมันและบางคนก็ไปทิ้งฉันไว้ตามลำพังไม่ใช่ความผิดของคุณเลยพวกมันโง่คุณไม่ควรต้องจัดการกับมันและฉันยินดีที่จะเข้ามามีส่วนร่วมอีกครั้งถ้ามันเกิดอีกรอบหนึ่งขอบคุณมันดีมากเลย จริงๆแค่ช่างเธอเอาเฮ้ยมันคืออะไรลืมไปเถอะอย่ากังวลไอ้ต่อมเสือกมัน โอเคแต่ดีใจที่คุณอาการดีขึ้นนะ แง้มมองไปบนฟ้า โรบินฉันขอถามคำถามส่วนตัวกับคุณหน่อยได้ไหมแน่นอนสิอะไรคือเหตุที่แท้จริงที่คุณออกจากที่เก่าและย้ายมาที่นี่ก็ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่อยากพูดถึงมันไม่เป็นไรฉันไม่เคยบอกใครเกี่ยวเรื่องนี้แต่ฉันเดาว่าฉันควรจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างที่ทราบกันฉันเป็นสตรีมเมอร์สดและฉันก็รักมันมากแต่มีเรื่องคืบคลานออนไลน์มากมายในตอนแรกพวกเขาเพิกเฉยได้ง่ายเพียงบล็อกพวกเขาออกจากแชทสดแต่แล้วพวกเขาก็ก่อกวนฉันในทวิตแทบจะพูดเรื่องน่าขนลุกที่ทำให้ฉันนั้นเหมือนว่าฉันกำลังถูกคุกคามโอ้ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะใช่แล้วมันเป็นแบบมันสามารถจัดการได้แค่ในอินเทอร์เน็ตอะ อย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่ฉันคิด ประมาณ1 เดือนที่แล้วฉันได้ยินเสียงเคาะประตูจากบ้านดังขึ้นฉันนั่งใส่อยู่ตามลำพังดังนั้นฉันคิดว่ามันแปลกมาก แต่ฉันก็เปิดออกไป และฉันก็พบกับ เขาอยู่ที่นั่นที่คนหนึ่งในโลกออนไลน์รู้ว่าฉันอาศัยอยู่ที่นี่อะไรวะน่ะรู้ได้ไงอ่ะฉันกลัวมากฉันตัวแข็งและเขาเกือบจะน่าจะตอกซอสคุณโทรหาตำรวจไหมไม่ฉันทำไม่ได้เขาขู่จะบอกทุกคนว่าฉันอยู่ที่นี่ฉันไม่อยากเสี่ยงมัน โอ้พระเจ้าโรบินกลัวมากฉันขอโทษนะไม่เป็นไรฉันก็แค่ต้องออกจากที่นั่นนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมาที่นี่ฉันคิดว่าเป็นเมืองที่เล็กและไม่มีใครรบกวนฉันได้ฉันเสียใจมากที่คุณต้องผ่านเรื่องแบบนั้นมามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะพบเจอนะไม่เป็นไรจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีที่เอาออกจากหัวฉันฉันแค่เกลียดการเป็นคนอ่อนแอ คุณไม่ได้อ่อนแอหรือว่าฉันจะปกป้องคุณเองไอ้อาหวังทั้งหลายมันโดนกูแน่ ฉันจะปกป้องคุณเองโรบี้ฉันจะปกป้องคุณเองถ้า stalker หรือใครก็ตามตามหาคุณฉันจะไปที่นั่น นี่หล่อจัดนั่นมันดีมากเลยนะขอบคุณนะฉันอยากจะกอดเขา ฉันอยากกอดเขาแล้วบอกว่าทุกอย่างโอเค ฉันเหนื่อยนิดหน่อยนะถ้าคุณอยากกลับไม่เป็นไรใช่แล้วเราควรกลับกันเถอะเอาล่ะเก็บของแล้วไปกันเถอะขอบคุณที่รับฟังนะ เราเก็บของแล้วมุ่งหน้ากลับไปที่รถแง่น หลังจากขับรถมาได้สักพักเราถึงบ้านและมุ่งหน้าไปที่อพาร์ตเมนต์ของเรากูว่าไม่ใช่ไร วันนี้สนุกมากเลยนะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งแน่นอนฉันดีใจที่ใช้เวลาร่วมกันฉันก็เหมือนกันราตรีสวัสดิ์ แล้วมึงจะใส่เสื้อนี้มาทำไม วันต่อมา โอ้ต้องทำภารกิจอีกแล้วเหรอเนี่ยทำภารกิจก่อน ถามเกี่ยวกับคอสเพย์ของโรบินดีกว่าเราเข้าไปหาโรบินที่กำลังดูบิสบอลอยู่โรบินคุณต้องการอะไรไหมฉันแค่สงสัยเกี่ยวกับคอสเพย์ของคุณอะมันมีอะไรที่คุณอยากรู้เหรอฉันแค่อยากรู้ว่าตัวละครอื่นจากบิสบอลคุณคอสเพย์เป็นตัวอะไรบ้างฉันคอสเพย์เป็นตัวละคร 2-3 ตัวน่ะคอสเพย์ล่าสุดคือ มันคือเรื่องอะไรวะถ้าคิดว่าเป็นการคอสเพย์ที่ดีนะสนุกมากเลยมันเจ๋งมากขอบคุณฉันดีใจที่คุณเชียร์เช่นนั้นคุณอยากเห็นรูปถ่ายของฉันไหม อยากสิครับโอ้ฉันอยากเห็นพวกเขาจังเลยโอเค อ๋อเบจิต้า มันเหมือนโกคูมากกว่านะทรงผมอะ ขอดูโรบินหน่อยแล้วกันนะห้องน้ำนี่มันของดีอยู่แล้วนะโรบินกำลังอาบน้ำแบบสบายใจเฉิมเลยมีต่ออีกเหรอคืออะไรอะโอ้ไอ้เชี่ยโรบินกำลังอาบาดาคำ เฮ้ยขวาแก้มของโรบินอุ้ยนุ่ม นุ่มเอามาทำอะไรอย่างนั้นน่ะ ฮะ ว่ามึงนี่หว่า อ่ะตอนดูโอ้โหเขาเรียกว่าเต็มลูกตา ในที่สุด quest ก็เสร็จสักที ให้ตายเถอะข้างนอกมีพายุฝนฟ้าคะนองฉันกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะพยายามมีสมาธิกับงานแต่ไฟก็ยังคงกระพริบแล้วถ้าไฟดับล่ะจริงๆฉันไม่เสี่ยงดีกว่าฉันปิดคอมพิวเตอร์แล้วถอดปลั๊กออกซะสงสัยทำงานไม่ได้คงไปนั่งเล่นชิลที่ห้องแล้วกันนะออกจากห้องแล้วเห็นโรบินนั่งอยู่บนโซฟาพายุลูกนี้มันน่ากลัวเนาะใช่ข้างนอกมันแย่มากเลยเป็นยังไงบ้างอะไม่เป็นไรฉันแค่ไม่อยากขังตัวเองไว้ในห้องฉันมีความคิดเดียวกันเลยแหมใจตรงกัน ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรได้สำเร็จใช่ไหมอย่างน้อยก็ทำให้เรามีโอกาสได้ออกไปเที่ยวด้วยกันรังเกียจไหมถ้าคุณจะมานั่งกับฉันไม่เป็นไร ฉันล้มตัวลงโซฟาข้างๆโรบินแล้วสบายใจคุณคิดว่าไฟจะดับไหมเพื่อพิจารณาจากพายุแล้ว ไม่น่ารอด ฉันคิดว่าคงไม่นานหรอกแต่คุณมีเทียนไหมมีไฟฉายไหมไม่นะแต่อพาร์ตเมนต์มีไฟสำรองอยู่แม้ว่าไฟฟ้าจะดับเราก็มีแสงสว่างที่เอาไว้ใช้งานได้มันดีมากเลยคุณรู้อะไรไหมฉันกำลังคิดถึงเรื่องบางอย่างเร็วๆนี้นั่นคืออะไรเหรอบางทีนี่อาจจะเป็นเวลาที่ดีนะเพราะว่าเราพูดคุยกันแล้ว คุณหมายถึงเรื่องอะไรอะจำได้ไหมว่าเรื่องที่ฉันเล่าให้ฟังน่ะตอน stalker เก่าที่บ้านฉันแน่นอนดิฉันจำได้เขาอยู่แถวนั้นเหรอไม่แต่เมื่อคืนก่อนฉันได้ยินเสียงคนเคาะประตูที่อพาร์ตเมนต์ของเรา มึงรู้ได้ไงวะ อะไรวะน่ะคุณได้ดูพวกเขาบ้างไหม ไม่ฉันแค่ตกใจจริงๆแต่ถ้าเป็นคนเดียวกันแล้วก็จะเป็นอย่างไรถ้าเขาสามารถหาฉันเจอไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม้ว่าจะเป็นเขาฉันก็อยู่ที่นี่เพื่อปกป้องคุณ มาแล้วฮีโร่ฮีโร่แต่ถ้าเขาพาคนอื่นมาด้วยล่ะ หรือพยายามบังคับให้ตัวเองเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของเราล่ะ ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยโรบินฉันสัญญาว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้นพวกเขาไม่รู้ว่าคุณอาศัยอยู่ที่นี่และฉันก็อยู่ที่นี่ฉันจะปกป้องคุณเองเขามองมาที่ฉันแล้วยิ้ม ไฟดับละ นี่ร้อยฮะ อีเวนต์ไฟดับมาแล้วจ้า โอ้พระเจ้าไฟดับเขาสั่นกลัว ไม่เป็นไรนะโรบินฉันอยู่ตรงนี้ นั่นไงมาแล้วโรบินเขาจับเสื้อฉันไว้แน่นเขากำลังกลัวขอโทษฉันก็แค่ไม่ชอบความมืดไม่เป็นไรคุณปลอดภัยแล้วโอเคไหมฉันจะไม่ปล่อยให้สิ่งร้ายๆเกิดขึ้นกับคุณฉันสัญญาไม่เป็นไรเราแค่ต้องรอจนกว่าไฟจะกลับมาขอโทษที่ล้มทับตัวเธอนะไม่เป็นไร เขาค่อยๆลุกออกจากฉัน โรบินดูกังวลมากใบหน้าของเขาซีดแล้วดูตัวสั่นมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นโรบินฉันแน่ใจว่าไฟฟ้าจะกลับมาใช้งานแน่นอนและจำเอาไว้ว่าฉันอยู่ที่นี่กับคุณและมันเป็นเสียงเคาะประตูจากเมื่อคืนฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันอยู่คนเดียวกับ stalker ครั้งหนึ่งมันฟังดูงี่เง่าแต่ฉันรู้สึกอย่างนั้นมันไม่โง่หรอกโรบินคุณมีสิทธิ์ที่จะกลัวทุกอย่างประสบการณ์นั้นช่างเจ็บปวดจริงๆคุณคงยังคิดถึงมันแต่แค่รู้ไว้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ ปกติคุณทำอย่างไรเมื่อคุณกลัวฉันคิดว่าฉันแค่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองดูทีวีเล่นวิดีโอเกมหรืออะไรสักอย่างนั่นเป็นสิ่งที่ฉันทำไม่ได้แน่นอนในตอนนี้อยากคุยแทนไหมบางทีน่าอาจจะช่วยให้ฉันสงบใจได้แน่นอนสิคุณอยากพูดอะไรเราคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะแล้วแผนการในอนาคตของเราล่ะแผนการในอนาคตใช่เหมือนเราเห็นตัวเองในอีก1 ปี 2 ปีเดี๋ยวฉันเล่าก่อนก็ได้ถ้าคุณต้องการตกลงอย่างที่คุณทราบฉันเป็นพัฒนาเกมอินดี้ฉันหวังว่าจะเปิดตัวโปรเจกต์เวอร์ชันแรกภายในสิ้นปีนี้หากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีฉันหวังว่าจะสามารถเช่าสตูดิโอเพิ่มและจ้างทีมงานเพิ่มเพื่อสร้างเกมของฉันว้าวนั่นเป็นความทะเยอทะยานที่ดีมากเลย ใช่ฉันทำงานกับเกมนี้มานานมากดังนั้นฉันจึงตื่นเต้นกับการได้เห็นเกมนี้เกิดขึ้นจริงๆมันเจ๋งมากเลยฉันตื่นเต้นสำหรับคุณขอบคุณนั่นคือสิ่งที่ฉันวางแผนเอาไว้เอาล่ะแต่ฉัน ไม่แน่ใจว่าฉันจะพูดคำนี้ได้อย่างไรแต่ไม่เป็นไรถึงเวลาคุณแล้ว ฉันอยากเจอใครสักคน ใครสักคนที่รักฉันเพื่อฉันโรบินบางทีอาจจะไกลเกินไปสำหรับฉัน แต่มันเป็นความฝันของฉันเสมอที่จะได้พบกับใครสักคนคนที่จะรักฉันจริงๆไม่เพียงแค่หลอกใช้นอกจากฉันเป็นสตรีมเมอร์ฉันจึงไม่ค่อยออกจากบ้านมันยากมากที่จะพบปะผู้คน การมีปฏิสัมพันธ์ตลอดเวลาทางออนไลน์มันไม่เป็นผลดีต่อคุณค่าของตนเองของฉัน คุณควรจะได้รับสิ่งที่ดีกว่านั้นนะโรบินเขาพูดถึงเรื่องอะไร อ่ะอันนี้กัน มันมาพร้อมกับงานอะผมว่านะแต่มันก็ยากที่จะจัดการผู้คนออนไลน์มันงี่เง่าแต่ปล่อยให้พวกเขาเข้าถึงคุณดิ ฉันพยายามไม่ทำแต่มันยากฉันแค่อยากหาใครสักคนที่เห็นตัวฉันแทน อาชีพบนอินเทอร์เน็ตมันคือความฝันของฉันแต่ตอนนี้มันกลายเป็นความจริงฉันเดาว่าฉันแค่หลงทางฉันไม่รู้ว่าฉันอยากทำอะไรต่อไปถ้าคุณอยากพูดถึงเรื่องแบบนี้ฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณเสมอ ขอบคุณนะมันมีความหมายสำหรับฉันมากคุณไม่จำเป็นต้องรู้อนาคตทั้งหมดของตัวเองบางครั้งสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดเช่นเดียวกับเราเราเป็นคนแปลกหน้าโดยสิ้นเชิงเมื่อคุณย้ายเข้ามาครั้งแรกแต่ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของฉันใช่ฉันคิดว่ามันเป็นจริงและดีใจนะที่เราได้เป็นเพื่อนกัน คุณทำให้ฉันรู้สึกสบายใจฉันไม่รู้ว่าคุณจะทำอย่างไรดีมันเป็นของขวัญเราหัวเราะด้วยกัน ฉันถามอะไรคุณหน่อยดิแน่นอนสิถ้าคุณไม่รังเกียจคืนนี้ฉันขอนอนห้องคุณได้ไหม ถ้าไฟไม่กลับมาใบหน้าของเขาแดงกล่ำด้วยความเขินอายและน่ารัก อย่าใจเย็นแน่นอนสิคุณจะนอนห้องเดียวกับฉันก็ได้แน่ใจเหรอว่ามันไม่แปลกไม่เลย ฉันแค่อยากให้คุณรู้สึกปลอดภัยขอบคุณนะมันเป็นความหมายที่ดีสำหรับฉันมากเลยอย่างไรก็ตามเรามาลองสลับเวลาจนกว่าไฟจะกลับมากันเถอะ อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเราก็คุยกันอย่างสบายใจมันเริ่มจะสายไปแล้วนะไฟมันอาจจะมาว่า ผมคิดว่าเราไปเข้านอนกันเถอะโอเคคืนนี้ฉันจะนอนห้องคุณนะ ถ้าคุณต้องการฉันนอนบนพื้นก็ได้ไม่ไม่ไม่ฉันอยากนอนข้างคุณเอาละไปนอนกันเถอะ เราเข้าไปห้องนอนแล้วก็นอนขึ้นบนเตียง ไอ้เหี้ยตูดมาแล้วนะเรานอนบนเตียงด้วยกันหัวใจของฉันเต้นแรงกว่าปกติ ตูสของโรบินมันหันเข้าหาฉัน อุ้ยโรบินขยับเข้ามาหาฉันขอโทษที่ล้มทับตัวคุณก่อนหน้านี้นะคุณคงคิดว่าฉันเลอะเทอะไปหมดแล้วล่ะไม่เป็นไรฉันไม่คิดว่าคุณยุ่งนะคุณผ่านอะไรมามากมายคุณสามารถโกรธได้คุณมีความหมายกับฉันมากเลยนะ คุณใจดีมากและเข้าใจจริงคุณทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัยฉันดีใจนะที่ได้ยินเช่นนั้นและอยู่ตรงนี้เสมอ ฉันรู้แต่หลังจากที่สิ่งที่เกิดขึ้นที่เก่าของฉันฉันไม่อยากให้ตัวเองไปผูกพันกับใครเลยแต่กับคุณ ฉันรู้สึกว่าฉันไว้ใจคุณได้น่ามีความหมายกับฉันมาก ขออภัยนะถ้าฉันขี้เง่าหรืออะไรก็ตามไม่ต้องกังวลฉันดีใจนะที่คุณรู้สึกแบบนั้น ฉันดีใจมากที่เราได้พบกัน โรบินยิ้มหวาน มึงหันหาทำชิราตรีสวัสดิ์โรบิน ราตรีสวัสดิ์ผมพลอยหลับไปโดยตูสของโรบินถูกับนีโออาร์สตองของฉัน สำหรับวันนี้ก็จบแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามางีกันใหม่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันที่ชาติการครับผมบ๊ายบายสอนหน้าเด้อ